พี่ตามมาไงผมลงไปถามกับ
เราเรามาโจ๊ะโจ๊ะกัน เออ อยากไปบิ๊กมาเทนเนาะ แม่ง จัดสักไกลเลย
ลำวงลำวงดาวดาว
ดาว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 เฮ้ยมีมา
พี่ปาให้ผมมาลองลองใส่ดับเพลิงยิง ไอ้อันนั้นบ้างดิ ผมก็ไม่รู้ว่ามันมัน อะไรแค่ไหนเนี่ย ขอลองสักสองสามตาได้ไหม ใส่
ดับเพลิง
ดับเพลิงแล้วยิงดอก นะอยากจะลองใส่แล้วรถรถมันจะอึด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่กันพี่ปามีปา
เหมือน
มาผมเชิญตีเองพี่ ไหน อืมอืม หนูเล็กเอ้ยเห็นไหมได้ยินไหม ตาหุยชุมแพ
เอาหลุด
อ๋อนั่นนั่น
หลุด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 
ตะคุยตะคุย
เอา
Heavy พี่มันมีพี่ Heavy ดูดได้หนึ่งชุด อ๋อหน้าหอคอย นู่นนู่น
ฟังมา
อ้าวหลุดไปไหนหมด
อืมหลุดเหมือนกันว่ะ ทำไมอ่ะทำไมจะบวกแล้วต้องหลุด ดิสอะไรดิสคอเซิร์ฟเวอร์อะไร
บานนี่บานจริงพี่แต่ผมรู้ว่า Heavy มันดูดไปตัวหนึ่ง มาทางนี้อะพี่ ตาหุยดูดแพ้ ไอพี่มันมันล่อบอสไปแล้ว
ลำวงลำแล้วแต่
เอารถถังไว้นู่น มันล่อบอสขึ้นไปพี่ เพราะแม่งมันน่าจะกระโดดลงออกมาข้างนอก ใช่บอสขึ้นไปแล้ว
ไม่ไม่เซตตัวเก่าผมอยู่แต่ผมเคลียร์ตรงนั้น
แล้วอยู่ชั้นล่างนี่ เฮ้ยมาไหน
ลำวงลำวง
ผมหลุดเออเนี่ย รีพอร์ต พี่ปลอดภัย
นะ
สี่เปอร์เซ็นต์
เด้งเสียงเลย ผีเลยตัว
โอ้พี่ปาบอกว่าอันนี้ตำรวจไล่โจรด้วยนะพี่
ลำวงลำวงแล้วแต่
ตำรวจไล่โจร ครับผม โอ้โหแม่งมันแว้นรถหนีตำรวจ
เอออยู่อยู่เซิร์ฟในตัวนึง อยู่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 เซิร์ฟในตัวไหม
เซิร์ฟในร้อยเซฟใน
ไอไอไอที่ยิงบอสบอสในบอส
อ๋อ
ในตัวนึง
เซิร์ฟในผมก็งงพี่ เดี๋ยวนะ
อ๋อโทษทีโทษที
มันโผล่อยู่ไม่ใช่นะพี่
ผมลงแล้วนะพี่
เออไม่ใช่กระเป๋า
มันยิงบอสในพี่
บอส
เช็คตี้หน่อยเช็คตี้หน่อย
บอสบอสในเป็นนะบอสบอสในเป็น ดูตัว เห็นตัวเต็มเต็ม
บนหอยิง พี่ดูบนหอหน่อย ตาย ตายแล้ว
บนหอบนหอขึ้นพี่ แตกแตก อุ้ยอุ้ยผี
ผีเข้าหอผีเข้าหอ
มาพี่ผมคุมผีให้ เชิญเชิญเชิญตี้ก่อนพี่เชิญตี้ก่อน
มีคนอยู่
มีคนพี่มีคน
มีคนอยู่พี่มีคนอยู่ผีวิ่งเข้าไป ผีผีวิ่งเข้าไปอยู่เมื่อกี้ อ๋ออ๋ออ๋อไปไปดันดันดันให้มัน
บอสในบอสในพี่บอสใน
พี่มีรถถังมาพี่ฟาร์มลงมามีรถถังมา
บอสบอสในมีตัว
ต้นไม้ประจำต้นไม้ประจำต้นต้นไม้ประจำ ต้นไม้ประจำ รถถังรถถังรถถัง สองคนแน่เลยพี่ข้างในอะ รถถังรถถังขึ้นไปบนเขาแล้ว
มีตัวหนึ่งยิง
พี่ดันไปบนหอไหมล่ะ ดันไปบนหอไหม
ไม่ตอนนี้บอสในมีคนนะพี่ ไปไปไหมพี่เบนเชิญตี้ก่อนเชิญตี้ก่อนพี่เชิญ
ไป
ไม่ไม่ไม่
ตี้ก่อน
ตะกี้หลุดพี่
เฮ้ยมีคนอยู่ข้างบนบอกว่าพี่เหมือนมีคนเดินอยู่อ่ะ ใช่บนหออ่ะ
ไม่ใช่พี่ของหายเลยพี่
ไม่ไม่
เออพี่ของหายอยู่อ่ะ
โอ้ย ผมแหลกผมแหลก
ของหายหมดเลยพี่
แหลก
เมื่อกี้มีเหมือนมีคนเดินอยู่อ่ะตรงช่องอ่ะ
แหลก เออแหลก พี่ตามขึ้น แต่ไอ้บอส
เดี๋ยวดันขึ้นหอไหมดันขึ้นหอไหม
เงียบไปแล้ว
เริ่ม
แล้วนึงพี่ เชิญตี้เชิญตี้มาก่อนพี่เดี๋ยวยิงผิดคนนี่
ตามเชิญอ่ะ
บอสในไม่ออกมาครับ อยู่ข้างนอกเลย นั่นหลุดอีกแล้ว
มีคนดิสมาบนหอตายแล้ว ใช่ใช่ตายแล้วพี่ มีคนวิ่งมาอีกแล้วพี่ที่เดิม ตายตาย
ครับ หลุดพี่หลุดหลุดเข้าแล้วหลุดเข้าหลุด เข้าแล้วหลุดไง
พี่ยันบ้าพี่อะไรไม่เชิญตี้ผมอ่ะ
ที่เราลง ลงไปแล้วไม่ได้ยิงไม่หลุดเนี่ย เราเข้าไปแล้วหลุดเนี่ยเลยจะไม่ มีเน้น กากแล้วนะ แต่ไม่ใช่สายเข้าผีใช่ไหม
รถถัง
บอสบอสในน่าจะดีแล้วพี่บอสบอสในน่าจะ
ขี่รถถังตรงหลังคอปเตอร์ตกอ่ะ
น่าจะมี บอสมาดิ
คอปเตอร์ตายแล้วตายแล้ว รถถังท้ายรันเวย์ตายแล้ว